ร่วมมหากุศล บุญใหญ่ บุญกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะพระวิหารลายคำ ณ วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 9:39 น.เนื่องด้วยพระวิหารลายคำ อายุเก่าแก่หลายร้อยปี ของวัดท่าใหม่อิ ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และถูกปลวกขึ้นกินจนเกิดความเสียหาย ดังนั้นทางวัดจึงได้ทำการบูรณะซ่อมแซมขึ้น เพื่อให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีสืบต่อไป ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี สมทบทุนบูรณะพระวิหารทรงล้านนาของวัดท่าใหม่อิ ร่วมเป็นเจ้าภาพมุงหลังคาพระวิหาร ตารางเมตรละ 2,000 บาท หรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธา ร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี 220-111-6158 ชื่อบัญชีวัดท่าใหม่อิ ร่วมทำบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อได้ที่พระครูศรีวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าใหม่อิ โทร 094-419-4694 อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไปทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ ขอให้อานิสงส์แห่งการทำบุญบูรณะซ่อมแซมหลังคาพระวิหารทรงล้านนาวัดท่าใหม่อิจงทำให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ